เวียนว่าย วกวนอยู่ในสงสารสาครก็เพราะกรรม ผมจึงตั้งปณิธานไว้ว่า จะต้อง
ยำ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 
ว่ายข้ามสงสารสาครนี้ให้ได้ ผมจะต้องถึงฝั่งคือพระนิพพานให้ได้ พูดด้วยความมุ่งมั่น เธอจะถึงฝั่งอย่างแน่นอน การออกธุดงค์ในครั้งนี้จะช่วยให้เธอช่วยเข้าใกล้ฝั่งมากที่สุด ว่าแต่เธอพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแม่ของเธอ พิสูจน์ได้ครับ เธอเป็นแม่ผมจริง และผมก็ได้ให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่พอจะช่วยได้ แต่กรรมของเธอยังไม่สิ้นสุด เพราะจะต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้กับบ่าวเมื่อชาติที่แล้ว ซึ่งในชาตินี้คือสามีของเธอ
ยำยำยำ
ผมคงต้องช่วยเธออีกเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เคยเป็นแม่ลูกกันมา
อร่อย ชื่นใจไหม ชื่นใจ
เป็นอันว่าชาติที่แล้วเธอเป็นแม่ทัพ ครับหลวงพ่อ และผมรู้เรื่องค่ายบางระจันว่าชนะพม่าเพราะฝีมือผู้หญิง แต่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าเพราะพวกผู้ชาย เอาความดีไปให้ผู้ชาย ทั้งที่พวกผู้ชายพากันละเลย
ค่อยๆ
ที่ไม่เมาก็เห็นมีแต่พระอาจารย์ธรรมโชติเท่านั้น คนเมาขาดสติจะสู้รบตบมือกับใครได้ ถ้าผู้หญิงไม่ช่วยไว้ รับรองถูกทหารฆ่าตัดหัวทิ้งหมด ผมเป็นคนยุติธรรมไม่เข้าข้างผู้ชายด้วยกันหรอกครับ ใครผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูก ทำไมผู้หญิงบางระจันถึงเก่งกาจขนาดนั้น อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาสู้พม่าอย่างนั้นหรือ หลวงพ่อดำอยากจะทราบเหตุผล หลวงพ่อเคยได้ยินเขาพูดกันว่า ผู้หญิงมีมายาร้อยเล่มเกวียนไหมครับ ผู้หญิงเป็นเพศอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนผู้ชาย ถ้ารบกันซึ่งซึ่งหน้าก็ต้องแพ้ แต่ผู้หญิงชนะเพราะใช้มารยา โดยมีคุณหญิงปล้องเป็นต้นคิด คุณหญิงปล้องเป็นภรรยาพระยาวิเศษชัยชาญ พอรู้ว่าสามีถูกพม่าฆ่าตายก็โกรธแค้น รวบรวมพวกผู้หญิงไปสู้กับพม่า โดยใช้มารยาเป็นอาวุธสำคัญ พวกผู้หญิงก็พากันห่มผ้าตะเบงมารให้ดูทะมัดทะแมง แต่ซ่อนอาวุธไว้ที่ชายคบ ผู้หญิงสมัยนั้นเขานุ่งโจงกระเบนครับหลวงพ่อ พวกศัตรูจึงดูไม่ออกว่ามีอาวุธซ่อนอยู่ในผ้า ท่านหยุดเล่าด้วยไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อดำยังสนใจที่จะฟังต่อหรือไม่ เล่าต่อสิ คุณหยุดเสียทำไมล่ะ กำลังฟังเพลินๆ หลวงพ่อในป่าพูดขึ้น ท่านพระครูจึงเล่าต่อ ครับ คุณหญิงปล้องจึงนำพวกผู้หญิงจากวิเศษชัยชาญมายังค่ายบางระจัน ระหว่างทางก็ชักชวนพวกสาวๆมาด้วย พอมาถึงค่ายบางระจันก็ตรงไปที่ค่าย พวกทหารพม่าพอเห็นผู้หญิงก็ตาลุก เหมือนพวกสมภารแก่วัด บวชมานานพอเห็นสีกงสีกา ก็ทำท่าจะฟัดอย่างนั้นแหละ คราวนี้หลวงพ่อดำถึงกับหัวเราะหึหึ เพราะขำในคำพูดของท่านพระครู เธอนี่ช่างสรรหาเรื่องขำๆมาเล่านะ เราอยู่ป่ามานาน ได้ฟังเรื่องสนุกสนุก รู้สึกชีวิตมีชีวาขึ้น หลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ยังชอบเรื่องสนุกสนุกมีชีวิตชีวาอีกด้วยเหรอครับ ท่านถามในใจด้วยคิดว่าพระอรหันต์จะต้องมีชีวิตที่เคร่งครัด และเคร่งเครียด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลก แต่ถึงจะถามในใจหากหลวงพ่อดำก็ตอบนอกใจว่า ที่เธอถามอย่างนั้นแสดงว่ายังไม่เข้าใจธรรมชาติของพระอรหันต์ แต่ไม่เป็นไร เมื่อเธอเป็นพระอรหันต์ก็จะรู้เอง เล่าเรื่องคุณหญิงปล้องต่อเธอกำลังสนุก ท่านพระครูจึงเล่าต่อ คุณหญิงปล้อง ก็ให้พวกสาวๆใช้มารยาหญิง เข้าไปเอาอกเอาใจทหารพม่า แล้วก็มอมเหล้าด้วย แต่ก็ต้องทำให้แนบเนียน ไม่ให้ศัตรูสงสัย เลยชวนกันร้องรำทำเพลง ก็เกิดเพลงอีแซวขึ้น เพลงอีแซวก็คือพวกผู้หญิงจะร้องเพลงแซวพม่า ร้องเพลงไปป้อนเหล้าไป ไม่ช้า พวกทหารพม่าก็แอไปตามๆกัน คุณหญิงปล้องก็ส่งสัญญาณให้พวกสาวๆ นำอาวุธที่ซ่อนไว้ในชายพก
ไอ้หย่อย เนาะ
ออกมาประหัตประหารพม่า พวกพม่าซึ่งกำลังเมามายไม่ได้สติไม่มีทางสู้ ถูกคุณหญิงปล้องและพรรคพวกฆ่าตายเป็นเบือเลย ค่ายบางระจันก็ชนะพม่าด้วยประการฉะนี้ แต่พอบันทึกในประวัติศาสตร์กลับเอาความดีไปให้พวกผู้ชาย ซึ่งผมว่าไม่ยุติธรรมเลย ผมจะต้องไปขอแก้ประวัติศาสตร์สักวันหนึ่ง แก้ให้ถูกต้องตามความเป็นจริง รอให้พิสูจน์เรื่องสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีให้ได้เสียก่อน เธอจะทำได้แน่นอน แต่ทำแล้วจะสำเร็จหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เอาล่ะ เมื่อถึงเวลาก็จะรู้เอง ครับ ผมจะต้องรอจนกว่าเวลานั้นจะมาถึง ท่านหยุดเล่าไปประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นว่า
ค่อยๆ
เหล้าเนี่ย
เขียวค่อยๆกลืนนะกินช้าๆ
ไม่ดีเลยนะครับหลวงพ่อ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบดื่มกันนัก จริงอยู่ เหล้าอาจจะมีคุณบ้างตรงที่ดื่มแล้วทำให้คลายทุกข์ แต่โทษของมันนั้นมหาศาล เพราะทำให้ขาดสติ พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าคนที่ขาดสติก็คือคนที่ตายแล้ว ผมไม่ชอบคนดื่มเหล้าเลย แล้วก็เชื่อว่าคนดื่มเหล้าเป็นคนไม่ดี
ค่อยยังชั่วไหม เมื่อกี้หิวเนาะ
คนดีต้องไม่ดื่มเหล้า ผมมีความเชื่อว่าค่ายบางระจันต้องพ่ายแพ้แก่พม่าในตอนหลัง ก็เพราะเหล้าเป็นเหตุ
ช้าๆ
เพราะเมื่อทางค่ายขอกองทัพไปทางกรุงศรีอยุธยา พระราชาสมัยนั้นก็ไม่ได้นำพา เพราะว่าทรงหมกมุ่นอยู่กับสุรานารี คนบางระจันขาดขวัญและกำลังใจ พวกผู้ชายก็แก้ปัญหาด้วยการดื่มเหล้าเมาไม้ จนในที่สุดต้องพ่ายแพ้แก่พม่าไปอย่างน่าเสียดาย ที่แพ้ไม่ใช่เพราะไม่มีฝีมือ แต่เพราะขาดสติ ในอนาคตจะพากันติดเหล้ามากขึ้น ทั้งผู้หญิงผู้ชาย และพวกเขาก็จะพากันขาดสติ ละเมิดศีลได้ทุกข้อ บ้านเมืองจะประสบปัญหา ทั้งทางเศรษฐกิจการเมือง คนที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขก็คือคนที่หันหน้าเข้ามาหาร่มธรรมเท่านั้น วัดของเธอจะมีประชาชนเข้ามาปฏิบัติธรรมเป็นหมื่นเป็นแสน เธอก็จะเป็นที่พึ่งให้พวกเขาได้ การที่เธอออกธุดงค์ในครั้งนี้จะช่วยชาติได้มหาศาล ผมก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นครับหลวงพ่อ แต่ผมก็มีข้อข้องใจอยากเรียนถาม หลวงพ่อว่าทำไมหลวงพ่อจึงไม่นัดให้ผมไปพบที่ใต้ต้นไทร จังหวัดขอนแก่น ทำไมจึงให้มาพบที่นี่ หลวงพ่อมีเหตุผลอะไรเหรอครับ เพราะที่ขอนแก่นไม่มีต้นไทรให้เราไปนั่ง เขาสร้างเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้น บริเวณนั้นจึงถูกน้ำท่วมหมดแล้ว แม้ว่าต้นไทรจะยังอยู่ แต่ก็อยู่ในน้ำ เราคงไม่สะดวกที่จะนั่งสนทนากับเธอในน้ำ อย่างนั้นเหรอครับ ผมก็ทราบมาเหมือนกันว่ามีการสร้างเขื่อนขึ้น แต่ไม่ทราบว่าเป็นบริเวณนั้น ผมคงไม่สะดวกเช่นกัน
กินไหม
ถ้าจะให้ผมพบหลวงพ่อในน้ำ
กินไหม
ภิกษุวัยสี่สิบพูดยิ้มยิ้ม
จับตรงนี้จับตรงนี้ ตรงนี้ เอียงนี้เอียงนี้ จะได้ไม่เมื่อย โอเคไหมอย่างนี้
บทที่เจ็ดสิบห้าหลวงพ่อดำบรรยากาศกลางป่าเอื้อต่อการพบปะของภิกษุผู้ดำเนินตาม
กินอีกป่ะ อ้าปากหมดยัง เปิดปากยัง อ่ะดิ
มันทา อันจะนำไปสู่ความสิ้นไปแห่งทุกข์ ทิศตะวันตกดวงตะวันคล้อยต่ำลงกำลังจะลับขอบฟ้า
กินน้อย
ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า หมู่ปักษาและกาแกพากันบินกลับรังส่งเสียงเรียกเรียกพวกพ้องดังกึ่งมี่ รัติการกำลังเคลื่อนตัวช้าๆเข้าครอบคลุมอาณาบริเวณ
ๆมองหน้าทำไมอ่ะ
ที่โคนต้นว่า หลวงพ่อดำนั่งเป็นสง่าในท่าสมาธิเพชร
กินไหม พอแล้ว
ห่างท่านออกไปอีกกึ่งวาพระครูเจริญนั่งพับเพียบเก็บเท้า
พอ พอยัง อิ่มยัง
มือทั้งสองวางซ้อนกัน
ต้องจับไปทางนี้สิ
ไว้บนตัก ในท่าสำรวมดูน่าเลื่อมใส ต้นว่าเป็นไม้ที่มีความสำคัญในพุทธประวัตินะ หลวงพ่อดำเอ่ยขึ้น
อันนี้ออกแล้วนะ
เหรอครับผมไม่เคยทราบมาก่อน ทราบแต่ว่าภายใต้โคนไม้อสัตถะพระพุทธองค์ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ในเวลาต่อมาจึงเรียกต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันนี้ดีกว่า
อีกต้นหนึ่งที่ผมรู้จักคือต้นเกต
อันนี้สบายกว่า สบายกว่าไหม
หรือ ราชายตนะที่พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขเป็นเวลาเจ็ดวัน
อิ่มยัง อิ่มยัง เอาคุยกันก่อนที่ต้องฝึกพูดบ่อยๆ
มีพ่อค้าสองคนชื่อตปุสสะ กับภลิกะ
อิ่มไหม
เดินทางมา
แล้วยังไงอะ
อุกลชนบท มาพบแล้วก็ถวายข้าว